สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว คาบู N PRO ครับ ตัวลูกเร่งดำครับ ลูกเร่งทนมากครับ ลูกเร่งเป็นเหมือนกับของติดรถนะครับ พวกคาบูเดิมๆติดรถนะครับเป็นเนื้อแท้ครับ เนื้อแท้ สินค้ารับประกัน1ปีครับรับประกันเลยว่า ลูกเร่งไม่ถลอกจูนนิ่งวิ่งกระจายแน่นอนครับ มีให้ครบเลยครับเนี่ยงานเนียนๆแบบนี้เลย เดี๋ยวผมมาแกะด้านในให้ดู แป๊บหนึ่งครับ งานเนียนมากครับทางเดินน้ำมันเนี่ยก็เหมือนกับของแท้เลยครับเป็นตัว K เร่งดำครับ ตัว K มักจะอยู่ในพวกรุ่นพวกรถติดรถรุ่นพวกริวก้า JRD หรือว่าพวก GPX อะไรแบบนี้ครับ ก็ มันเป็นเหมือนกับของแท้ทุกอย่างครับใช้ดี เหมือนกับของแท้ครับเนี่ยครับถ้าคนไหนสนใจก็เดี๋ยวผมจะไล่ดุมหนูไปให้ด้วยครับถ้าว่า ลูกค้าอยาก ให้ไล่ดุมหนูเพิ่มก็ เพิ่มอีกแค่120 บาทนะครับคาบูลูกนี้ก็ขายอยู่ 1,199 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่ง100 บาท ถ้ารวมไล่ดุมหนูน้ำมันกับดุมหนูอากาศด้วยก็เป็น ก็บวกเพิ่มไปอีก120 บาทนะครับคนไหนสนใจก็ ทักมาได้ครับทักมาได้งานเนียนๆครับรับประกันครับชื่อนี้การันตีครับ ใหม่แคมซิ่งครับ